สวัสดีนะครับเพื่อนๆและคลิปนี้นะครับก็คือการเปิดแพ็กชุดใหญ่ทิ้งโทอนเทสการ์ติเมตทีไม่แต่ซีซันใน GFC 25ติเมตทีมกันครับวันนี้คือวันสุดท้ายนะเพื่อนๆเ,เดี๋ยววันศุกร์นี้ตอนเที่ยงคืนเนี่ยวพวกแกงวัยรุ่นการีเออะ ก็จะออกจากแพ็คไปแล้วนะแล้วก็โคโมน่าก็จะเป็นพวกเชฟชิปเตอร์และมีอะไรเปิดเปิดให้หมดของรางวัล r a i n b o คูณ10 83 10 835 14ปคูณ7 85 e f i คูณ20เปิดแม่งให้โหมดได้หลากหลายไอดีด้วยโดยวันนี้ไม่ได้มาเปิดเฉยๆนะเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดแล้วเราจะทําชาเลนจ์กันไปด้วยเป็นคอลเลกชันแบบนี้เป็นแท็กเกอร์ถ้าผมเปิดได้ตัวไหนในคลิปวันนี้ผมก็จะคอยเข้ามาติ๊กถูกติ๊กถูกตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบว่าผมจะได้ใครบ้างนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะ จะมีเปิดเยอะขนาดไหนแต่ก็คิดว่ามีเกิน52ขึ้นไปแน่นอนเดี๋ยวไปลองดูกันว่าวันนี้ผมจะได้นักเตะในนี้เข้ามาอยู่ในทีมบ้างไหมนะครับเพื่อนๆเ,เป็นการเปิดแบบรัวๆให้ดูทุกซองครบๆไปเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะยังไงก็ขอทุกคนโชคดีนะครับในช่วงเทศกาลอันติเมททีมเวอร์ชัซีซั่นนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วหลูกการ์ดเปิดแพ็คไปด้วยก็ขอให้เปิดได้ตัวแ,มแจมที่อยากได้กันเลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยนะเดี๋ยวไปด Let's go ฟุตชีฟคอยจน่านคอยในเกม EAFC 25ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภยัยมั่นใจได้เต็มไม่มีหักภาษีเพราะไมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุดพิเศษแจ้งกับทางร้านออกมาจากช่องพิจิ๋วฟีฟ่าแถมคอยเพิ่มให้อีกกดเข้าไปให้ลิงด้านล่างนี้ได้เลยครับ2ได้ก็จะเป็นไปดสบ2อคูณ20อันนี้เลยอันที่2ตัวแรกยังไม่มานะ อันที่3ยังไม่มาเลยตัวแรกคลิปนี้ต้องเดือดทรมานใจแน่นอน60บใบนี่ผมจะได้กี่ตัววะเนี่ยเฮ้ยนี่ซองใหญ่มากเลยนะแต่สองคูนย่เนี่ยเพื่อนๆสามารถบุญได้เยอะมากๆเลยนะแต่ว่ามันจะใช้การเลตติ้งค่อนข้างจํากัดน,นิดนึงซึ่งก็ทําได้ไม่ค่อยเยอะขนาดการเหลือๆนะมันจะเป็นการเลตสูงๆหมดที่เรามีมันใช้8 6ดหกไอ 873ตัวแ8ดแตัว891ตัวต่อการวนหนึครั้งหรือใช้85 4ตัวหรือ86 4ตัวในการทำหนครั้งซึ่งวันนี้ผมมีอันนั้นมาเปิดเยอะเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวรอดูกันแล้วว่าเป็นไงนะครับอันต่อไปก็จะเป็น83ดาคูณ14บ้างะครับตัวแรกของเิมนี้จะมาหรือ,อยังยังนะครับ <c oughs> อืมสี่ซองน,นะเพื่อนอันที่ห้า สีฟ้าตัวแรกยังไม่มีนะครับเพื่อนๆมอข้ามอย่างเดียวเลยนะมันไม่มีอะไรให้ลุ้นมันไม่ซ่อนไม่อะไรทั้งนั้นหละถ้ามันออกมันคือฟ้าอย่างเดียวแค่ว่าฟ้า,าเราจะฟ้าตัวเดียวหรือฟ้า2ตัวหรือว่าฟ้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นตัวเลทเท่าไหร่เพราะว่าพุ่งตรงว่าตัวหลอกๆก็เยอะมากนะถึงแม้ว่ามันจะออนถึง60บใบแบบนี้ก็ยังมีตัวผู้หญิงหรือว่าตัวแบบบางคนที่แบบใบแค่หมื่นสองหมื่นก็คือเป็นตัวย่อยเลยก็ว่าได้ไงนะครับใช่คือฟ้ามาลุ้นเหนื่อยตอนเนี้ยก็ยังไม่มีอีก ้เพื่อนยังไงวันนี้ผมก็ต้องได้ตัวดีดีบ้างบ่ะนี่แม,ม,ม่ให้ความหบอกให้เราได้ไปเพิ่มเลยนะเนี่ยไม่เนะอาหน้าขอดีกว่านี้หน่อยหนะาอีเย่ขอดีกว่านี้หน่อยอันนี้มันก็แย่ไปเพื่อนมาได้แล้วโอ้โหยังอีกเอามาก็จะเป็น84บสคูณเจบ้างนะครับเป็นอันแรกของแปดจะสี่คูณเจ็นะก็น่าจะเป็นซองที่8ดแล้วนะครับของคลิปวันนี้นะก็ยังไม่เห็นเลยนะยิ่งมันรู้ว่าเราแบบเตรียมมาขนาดไหนเนี่ยโหแน่นหลบการีตั้งนานนะเว้ย ก็คงจะได้พ่งนี้มาทย่มันหายเงินแบบหายไปไหนหมดวะแล้วเพื่อนมาได้แล้วยังไม่มีครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่ามันต้องใช้เวลากี่ซองคุนผมจะเห็นสีฟ้าตัวแรกเนะยกาจะเต็มคังแล้วเนี่ยแล้วไม่มีอันที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่อยากนับแล้วก็ยังไม่มีอีกเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเนี่ยแปดสิบหกคูณสอง 85คูณ3ามเอพย์ fit, pack บ้างละ่ะตัวแรกก็ยังไม่มีนะครับโอ้ยดีหลักผมนี่หนักแล้วนะโอ้ยพอผมเปิดคอลเลกชันมาให้ผมกะว่าจะดาวคอลเลกชันซะหน่อยเฮ้ยออกยี่มาไม่มีขยบเลยนะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะครับต่อไปก็จะเป็น84คูณ10แบบขายได้บ้างมาอันนี้น่าจะได้มาจากไรวอลนะก็ยังไม่ฟ้านะอันนี้นะครับ <c oughs> เอาสุดเลยนะอันนี้เป็นแพ็กการันตีทีมเดดซีซั่นนะครับเพื่อนๆซึ่งอันเนี้ยมันต้องได้อยู่แล้วไงตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นซองสุดท้ายของไอดี N ้ของผมด้วยก่อนที่จะไปวนอีกรอบหนึ่งซึ่งมันต้องรออัปเดตหรือไม่งั้นก็วนได้แค่แปสองคูณย่ิอย่างเดียวนะครับและตัวที่ผมได้คือคือไอเชีย่ยเนี่ยนะไม่เอาหรอกนะตัวเนี่ยโอเค โอเคอ่าหยุดเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปเปิด ID ที่2กันเลยนะครับทุกคนอ่ะไปเลยผมก็จะไปติ๊กไว้นะครับเ,เพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาติ๊กกันเลยมันอยู่ไหนเจ้าสเตจินตัว25 0 0มื้วมมีราคาบอกด้วยอ่ะโอเคเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะมาครับเพื่อนๆมาที่ ID ดีที่2กันนะครับ ID ดีนี้มี82อคูณย0อยู่ถึง1 0อันด้วยนะใน ID ดีของโยนะครับมาดูกันเลยว่าเราจะได้เพิ่มอะไรเข้าไปในคอลเลกชันของเราบ้างไหมนะครับว่าเปลี่ยน ID ดีมาแล้วเนี่ยมันจะเกลือเสมอกันหรือเปล่า หรือว่ามันจะมาออกตัวดีๆที่นี่ผมไม่ติดเลยนะไอดีไหนก็ได้ขอให้มันออกดีๆมาให้เพื่อนดูหน่อยแหละถ้าทออย่างเงี้ยมันเปื่อยเปิดทั้งทีให้มันเห็นตัวดีๆดียโผมั่งใช่ไหมที่สองยังไม่มีเนี่ยผมก็ต้องพยายามที่จะพูดอะไรไปเรื่อยๆตอนที่มันยังไม่มีอะไรแบบนี้เพื่อนเพื่อนไม่เบื่อกันนะเ <c oughs> อ้ยมึงมาได้แล้วเพื่อนโอ้โหออกมาได้แล้วไอตัวทีเอสออกมาได้แล้วเพื่อนอ่ะมา ยังไม่มีถ้าไม่ใช่แพคการันตีมึงไม่ให้เลยว่างั้นเถอะกูถามมึงจริงเถอะเท่ากับผมเปิดมายังไม่มีเลยนะที่เป็นเชฟซองการันตีอะ่ะเฮ้ยนี่มันซองแบบนี้มันจะเป็นกรซองใหญ่อยู่นะแปดสองคูณยี่สิบเฮ้ยเพื่อนมันก็ไม่ได้เล็กนะเออวะดีวะแปดสี่คูณเจ็ดบ้างนะยังไม่มีนะครับ น่จเจ้าออกจากซองไปแล้วแหละผมว่าเอนที่เชฟชิปเตอร์แล้วเหรออ๋อแล้วจริงๆเชฟชิปเตอร์ขาดแล้วมันก็เลยไม่ฟ้า83คูณ14อันนี้นะครับก็ยังไม่มีนะอะมายังไม่มีนะครับน้อยสุดไปเลยห้ส,สุดไปเลยมันจะไปจบที่ตรงไหนเพื่อนๆว่าเออแต่ถ้าไม่ต้องดีๆตัวหนึ่งวันนี้ผมแฮปปี้เลยนะขอตัวเกินหนึ่งล้านตัวหนึ่งแล้วกันจะเกินเท่าไหร่ก็ว่าไปเถอะแต่ขอมีตัวดีๆให้ทุกคนเห็นกันหน่อยนะครับ มังไม่ให้หลุดเลยถ้าฝาเราอย่งได้แบบเวอร์วายลุ้นด้วยจะพีก็เป็นใครว้าอะไรอย่างเงี้ยพอมันทองมาแบบนี้มันหมดหลุ้นเลยนะเพื่อนมันจบเลยอะ่ะมันต้องสคคิปเลยอะ่ะคามอ,อนยังไม่มีอีกนะครับเท่ากับว่าเป็น12บองแล้วเหมือนกันนะในอดีเนี้ยสิบก,กว่าแลวประามาณสิบสองแล้วของโยไม่มีเลยจัก,กระตัวหนึ่งนะครับอมาต่อยังไม่มีอีกครับอันนี้ได้เป็นซองที่12บแล้วมั้งแปดสิบสี่คูณสิบบ้างอะ่ะมึงจะมายัง โอ้โหอยากเดียวกับอ e ีเอว่ะมาแล้วสกตีมาสเตื่อนมาดีๆขอดีๆเถออผมรอมานานเกินไปแล้วกับสีเนี้ยผมไม่ได้เห็นอะไรอย่างงี้เลยอูดอกันไอเชื่อผู้หญิงจบเลยผู้หญิงเหนื่อยอะ่ะอ่ะผมก็จะติ๊กเข้าไปในคอลเลกชันแล้วกันนะเรทีเ a โอเค หนึ่งน้อยมันก็เป็นตัวแรกถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเดี๋ยวจะออกติดๆกัน3ซองติดเลยใช่ไหมหลังจากนี้อ่าโอเคอ่าโอเคโอเคสองตัวแล้วนะดีเจจังเลยต่อไปเป็น84คูณสิอีกอันหนึ่งครับมาเออหัวเราะไงมันแบคทูแบลนะตอนเนี้ยประตูสวิตเซอร์แลนด์บุนเดลีก้าก็มาตัวเดียวนะขานาเป็นสีทองแล้วเดี๋ยวพลิกมาเป็นยาเมาโอเค ยังไม่หลุดพ้นจากตรงนี้นัสเคนนะครับเป็นใบที่3ที่เราได้ในวันนี้เนะี่ยคูณ10นะครับเพื่อนๆมา86คูณ10ตองฟ้าอย่างนี้แหละเดินเงาๆมาเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะมีโอกาสออกมา2ตัวนะผมบอกเลยซองนี้เป็นลูซี่บอลนะครับลูซี่บอนกับใครเรามาลุ้นกันคอลเลกชันโหงเราจะเติมขนาดไหน มาเตโอกับลูซี่บรอนนะครับได้เห็นการใหม่ๆเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ตัวตึงเท่าไรนะครับ๋ยวลุ้นข้างหลังด้วยว่ามีตัวอื่นอีกไหมมีตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับต่อไปก็จะเป็นไปเด็บสคูณ20นะครับไปทําเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งด้วยเออวนไปวนมาแม่งอยู่แง่จนกว่าจะออกอะ่ะมันไม่ถึงกับอัลลิมิตนะมันต้องรอให้เป็นแบบแพ็คที่นเป็น แท็กหลุดจริงๆซึ่งเดี๋ยวมันจะมีมาแน่นอนนะครับหลังจากนี้มันจะเป็นแบบ83คูณ10แบบที่ใช้การเลตติ้งแค่83บกที TS ตัวหนึ่ง่ะแล้วมันจะวนได้แบบอินฟินิตี้แน่นอนแต่มันยังไม่ถึงเวลานั้นนะครับตอนนี้โอ้โหเปิดกับมาอีกทีหนึ่งก็ยังทองถึงต่อเนื่องนะผมจะควิกเซลการแล้วนะที e ่เกียจย่อยแล้วว่ะ85คูณ3อีฟิบ้างครับอันนี้ก็ไม่มีนะดีจริงๆ8คณเ ก็ยังไม่มีนะครับอันนี้แปดสอคูณยีอีกหนึ่งอันก็ยังทองอยู่นะโอ้เป็นสองคูณยียังไม่โผล่สีฟ้ามาเลยว่างแต่ผมเปิดมาออันที่ทําได้เรื่อยๆเนี่ยจึบอีกหนึ่งอันก็ยังไม่มีนะหนือนจะเป็นซัมเมอร์หรือเปล่าใช่หรือเปล่าซัมเมอร์จริงๆด้วยโอ้ยเพื่อนตัวที่ดีที่สุดตัวนี้ก็คือมาตตโอนะ 30, สามหมื่นสี่เงอ่ะตัวแล้วนะไม่ได้ใส่มาจริงๆแน่ๆนะครับให้เราจะมี แข่งอย่างเดียวแด้ไงมันก็ต้องผ่านเรื่องกเกลือบ้างใช่ไหมให้เราเห็นถึงความพยายามก่อนที่เราจะไปถึงยอดเขาเอเวอรเรเนี่ยมันต้องแบบจเจ้าบททดสอบของชีวิตก่อนคนที่ยอมแพ้ไปตอนนี้ก็คือคนที่ไม่ได้ปาเป้ไงแต่ถ้าเราไม่ยอมอะ่ะเราก็ยังมีโอกาสเ้ยถึงแม้มันจะเป็นแค่หน่ะมันก็ถือว่ามี เชื่อนี่อีกแล้วผมจำมันได้ดีเลยนะสเกนเนี่ยเป็นตัวที่2นะครับโอ้โหยังจะซ้ำได้อีกเพิ่งได้ไปหตัวมึงยังซ้ำอีกมึงซามตัวเดิมอีกโห้ยแค่หก,ก60ตัวนะเว้ยโอกาสซ้ำแม่งโคตรน้อยเลยอ่ะจริงกลับมาที่เรื่องปกติอีกทีนึงนะครับ กลับมาทองต่อละมาครับเพื่อนเพื่อนมาต่อกันเลยนะนี้จะเป็นไอเดียทของผมเองนะชุดแรกนะครับวนเปิดกันเลยนะผมจะเริ่มจาก83คู่14บละกันนะมาที่นี่อาจจะไม่เหมือนกับ2ไอดีที่ผ่านมาก็ได้ไอดียนี้นอาจจะออกฟ้ารัวรัวแล้วได้เจอตัวทองแพงก็ได้นะครับแพ็คเหมือนกันจะผลลัพธ์อาจจะออกไม่เหมือนกันก็ได้ใช่ไหมทุกคนอันที่2 ถ้าได้ตัวอะไรมามันจะไปอยู่ในคลิปของซีรีส์ h a r d w a r TG ด้วยนะถ้ามันมีอะนะอันที่3าลูบก,การวันหนึ่งก็เป็นชั่วโมงกันนะเพื่อนๆวนไปวนมาในการจริงๆไม่คุ้มวนผมเลยนะเนี่ยอันที่4ครับแปดสิบสาคูณสิไม่เจอเลยนะต่อไปแปดบสคูณเจ็ดคอมโบนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีนะตัวที่6กตัวที่7ของเราบ ที่เดนะครับยังไม่มีเหมือนเดิมเพื่อนคงชินภาพนี้แล้วใช่ไหมตอนนี้เราเริ่มเจ็บแบบเสียงเราเริ่มเบาลงเรื่อยๆแล้วทั้งนั้นเราก็มี energy อยู่ที่แบบโอ้ยมาดิอะไรอย่างเงี้ยพอแม่งอย่างงี้มากแม่งเราแม่งซึมไปเลยอ่ะแปดอารวดไม่มีเลยนะครับข้ามาไม่เว้นเลยนะ85ดสิบหคูณสอีฟิกก็ไม่มีนะครับไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละวันนี้ จอไหนมันก็ไม่ออกทำไมันจะไม่ออกเลยใช่ไหมฮะแปดสิบสองคูณยี่สิบอีกห้าอันอันที่หนึ่งไม่มีความรู้สึกเหมือนตอนเวลาที่เปิดแพ็คแปดสิบสามคูณสิบห้าก่อนอะเวลาหลุกช่วงท้ายภาคอะแต่แค่ผลลัพธ์มันไม่เหมือนกันเว้ยคือเรารู้ว่าเราบนได้เยอะมันก็เหมือนวนไปวนมาไปงั้นกันลนะเพื่อนว่าไปล่ะไม่นะมาโอเคฮึบ โอเคสะอาดสะอาดไอดีฮทีจีผมหนักกว่าไอดีข้างหน้าอีกโอ้โ oh ห oh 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 oh. ที่ต่างก็คือไอดีข้างหน้ามันยังได้บ้างไงตัว2ตัว3าตัวมันยังได้ไงที่นี่คือศูนเลยเพื่อนๆเฮ้ย hey. เอาจริงดีนีนแต่ผมขอหยุดเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปหลประเพิ่มเดี๋ยวมาเปิดกันต่อ ได้ครับเพื่อนๆนะโอเคครับ75 y e a r s later ผมกลับมาแล้วครับเพื่อนๆหลังจากที่เกมอัปเดตนะผมไปหลดชุดใหม่มาแล้วแถววันนี้นะครับ EA ได้รีลีซแอนติเบตทีมเมอเดซีซั่นการันตีแพ็กที่จะลุ้นเฉพาะการที่ออนแพ็กไว้นะเวลานี้ให้ทําได้ไอเดียหนึ่งครั้งด้วยเดี๋ยวผมเปิดไป3ซองทั้ง3ไอเดียเหมือนเดิมและเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะเพื่อนๆอย่าลืมคอลเลคชันของผมไว้นะผมยังไม่ลืมนนะเรื่องคอลเลคชันที่เราได้เติมกันไปวันนี้มันต้องมาบ้างแหละสำหรับหลังเที่ยงค ดูกันครับเริ่มจาก82คูณ20วันใหม่กันก่อนเลยนะครับ1่อันนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปวนกันอีกนะครับ84คูณ7นะครับอันนี้คือ i อดีหลักของนะคือ i อเดียแรกที่ผมเปิดในช่วงต้นคลิปนะครับสำหรับ ID นดี้นะเดี๋ยวจะไล่ลาตามสเต็ปไปเหมือนเดิมนะครับไอเดียไปเป็นอเโยแล้วก็ปิดด้วย ID ทีจีนะครับวนเหมือนกันหมดทุกอย่างที่มีให้ทําทั้งหมดนะครับเพื่ออออินในช่วงเทศกาลนี้กันจริงๆนะทุกคน83คูณ1 4 ไม่มีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยเหรอเฮ้ยแตกต่างมั้งเถอะยามงยามาลาฟินยา่าจูดเปรดี้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้มากเออมาสักทีคอลเลกชันได้ขยับแล้วเวย้ยทายไม่ใช่ตัวเดิมอะนะคงไม่ใช่ตัวเดิมหรอกคงไม่ได้โชว์ดูผมไม่ได้ไปอย่างนั้นหรอกได้ได้ตัวใหม่แน่นอนอู้เทนเน็กซานด์โน โอ้โหฮาลามาดริดนะครับโอ้โหใส่เสื้อเดมาดริดพอดีเป๊ะเลยนะโอเคอย่างน้อยก็ได้ขยับคอลเลคชันอีกหนึ่งตัวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่เลตติ้งน้อยที่สุดในแพ็คที่ออนในตอนนี้แล้วอะ่ะคือมันมีตัวสนัด94อยู่แค่3ใบเองนะครับที่ออนแพ็คในตอนนี้ซึ่งแทมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับโอเคก็ยังเห็นบ้างวะอ่ะต่อไม่แบ็คทูแบ็คนะครับเคียวเคเรสใช่ไหมบอลมาตีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ โซเร่กงเต้อะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากได้นะใช่ไหมผมไม่ได้ขอถึงตัวแพงสุดก็ได้ผมขอตัวกลางๆแสองสามแสนไดมูเซล่าแปดสี่คูณเจ็ดอันนี้ก็ไม่มีนะครับแพ็ครูปปกตินีลุนยากมากลุนยากจริงแบบรู้เลยว่าปรับเลทวันแรกๆไม่ได้ออกน้อยขนาดนี้ครับผมเปิดไปหลายรอบแล้วอันสุดท้ายมาผู้หญิงนะผู้หญิงลุ้นพิกเหมือนกันไม่ได้ออกเป็นตัวทีเอสข้างหน้า โซเรตเบนเซม่ากองเต้เบดี้จูตสพีสไอชีสเตชินอีกแล้ว <laughs> นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วนี่กับมึงเดียรรอบที่2นะครับโอ้โหกลับมาหาผมอีกแล้วตัวเก่ายังไม่ได้ย่อยเลยนะนเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็น PP 852ในสามนะครับที่ทำได้วันละ3อันนะช่วงต้นคลิปผมลืมไปเปิดผมเปิดไปก่อนแล้วนะครับอันนี้ของวันใหม่เงี้ยทันไหม,มเพื่อนๆดูกันละ ผมบอกเลยว่าไอแอนพวกนี้มันก็มีโอกาสออกได้นะเพื่อนๆยังอย่าลืมอย่าลืมลุกห้ครบแล้วกันนะครับอาจจะไปออกในแบคเ็สีคูณ7หรืออาจจะไปออก7จ็ด็คูณ5ก็อจจะเกิดขึ้นได้หรือพีพีไปสใน3ก็เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆมีโอกาสออกหมดจริงๆนะลองลุ้นกันดูนะครับเพื่อนๆผมเปิดเป็นเพืเ่อน,นเหมือนเดิมนะสำหรับคลิปนี้ยังไม่จบมาน,นี้ก็ไม่มีฟ้าเลยนะครับนะเลือกมา แล้วก็เทรดอินทีมอเดอะซีซั่นนะครับที่ทําได้ตอนนี้ใช้การ์ดสาม,มันานะแรก1ตัวนะครับมีทุกตัวที่เป็นการทีเอสเลย92 92แล้วก็92นะครับสม่ำเสมอมากเลยนะเนี่ย92จริงๆริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกกันเลยอะถือว่าตรงปกไม่ถือว่าตรงปกมาก92ก็ให้92นะครับอ่ะ85คูณ3ามอีฟิกนะครับอันนี้นะก็จะเป็นลูก้าโมดริกอีกแล้วใช่ไหมครับ อืมแถมมากปนย้อนให้ผมด้วยอกิ่งใจจังทิ้งท้ายด้วยแพ็กแอนติเมทที่ไม่เด็ดซีซั่นการันตีกันเลยครับในไอเดียแรกของผมซึ่งเป็าไอเดียหลักนั่นเองมาจะได้ใครฮึบ CM เ็สกอตตูโอ้้แม็กทอมิเน่เหรอเอานะเอ้ยผมมีแล้วปะวะเออว่าผมมีแล้วม่มันดูผมลืมชิบหาย ดีนะเนี่ยตัวเนี่ยถือว่าดีเลยครับแต่แม่งได้ตัวเดิมผมนึกว่าเนี่ยดีทีจีดีจีไม่มีแต่ไอดีนี้มีแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหโอเคอะประมาณนี้ครับทุกคนไปต่อกันเลยมาที่ไอดีที่2กันเลยครับไอดีของโยนะมาเปิดกันเลยครับมีทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะไอเดี ID เมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับที่หลุมมาใหม่เนี่ยแปดห้าสองในสามตอนนี้ตัวให้ดีสุดที่เราได้ก็เป็นแมกโ i n มเนไปเลยจากที่ผมได้กซองสุดท้ายเนาะนะครับเดี๋ยวดูทีว่าจะมีใครมาล้มได้ไหมนะครับ ปมาไลเทนมาติเนสและโมดิกนะครับ8 8ดแปดแปเลขสวยอยู่นะครับอืมเดี๋ยวก็จะให้8 5 8 6้าปดอีกเออ8 5 8 6้าแปดหว้ไม่เลี้ยงไว้วันนี้อ่ะ9 2 1ใน3เทรดอินนะครับมีให้เปิดก็เปิดไปทับฟอร์ดอู้โอ้โห อะเอาตัวนี้มาแล้วกันนะคลิกคุยพัชต่อมาก็ขอเปิดหัวได้อันติเบตทีเอการันตีไปก่อนเลยแล้วกันนะปกติจะเอาไว้ท้ายสุดเอามาเปิดหน้าก่อนเลยเพราะว่าจะเอาตัวที่โหดๆกว่านั้นไงโอ้ตัวนี้ไม่ดี <laughs> แถมไอดียน่าจะมีแล้วด้วยครับไอดีเนี้ย <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ของคลิปนี้ของเราครับก็ยังกดเข้าไปติ๊กในคอลเลกชันได้สำหรับอีเบเนส ของอาฮีลาวนะตัวนี้ก็ไม่แพงแล้วครับเ,เพื่อนๆตัวละประมามหมื่นเท่านั้นเองนะสำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยซ้ำด้วย85คูณ3อ e ีฟิกทองอีกนะครับทองอีก83คูณ14อันที่1เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยคันเซโลอย่างนเงี้ยเนอะ เหนื่อยจังทำเพื่อคอนเทนต์ล้วนๆแล้วนะตอนเนี้เพื่อคอนเทนต์ทองไว้เพื่อคอนเทนต์เราอย่าไปยอมมันอาจจะมาออกของสุดท้ายก็ได้เราต้องลองดูคอม o นไม่มีเหมือนเดิมนะครับอืมทองสะอาดสะอ้านมากเอาไปแลกที่ไหนได้บ้างครับเนี่ย <c oughs> แลกแปดสองคูณยี่สิบเพื่อเปิดได้การทองอีกทีนดงไง <c oughs> วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ลูบนรกลูบนรกเฮ้ยไม่มีอะไรตอบแทนให้เลยยังไงก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนอ้ากนะนะที่ยังทนดูกันอยู่นะครับถึงแม้ว่ามันจีไม่มีตัวด,ดีมาให้ดูเนี่ยแปลว่าเพื่อนได้ดูอยู่ก็แปลว่ามีความหวังกันผมใช่ไหมเพราะผมยังเปิดอยู่ก็เพราะผมมีความหวังนี่แหละนะครับอ่ะแปซี่คูเจ็ดอันที่หนึ่งของโยงไม่มีนะครับกองเต้ได้ไหมกองเต้โซเรสอ่ะผมขอมาตั้งแต่เมื่อกี้ยังไม่มาสักทีเลยเนี่ยมาเคยหน้า ไม่ช่วยอะเอาไม่อยู่แล้วไงตอนเนี้ยอะไรก็ช่วยวผมไม่ได้ทั้งนั้นแหละวันนี้มันเป็นวันที่ไม่ได้เหรอเปิดยังไงมันก็ไม่ได้ถูกไหมโอเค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 กอดิก็ดีเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพื่อนผมผมจะไม่ฝืนแล้วถ้าพี่ไม่ให้ผมจะไม่ฝืนละผมยอมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เชฟชิปเตอร์มันก็เข้าอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเจอกันแล้ว เราก็จะไปลุน้นการ์สีดำๆเขียวๆช,มพ,ชมพูแแล้วอุโมงค์เชฟชิปเตอร์ต้องสวยแน่ๆยังไม่เห็นเลยว่ามันอุโมงค์ยังไงนะครับอันนี้น่าจะหมดแล้วนะของโยนะครับโอเคไอดีโยก็ปิดไปได้เลยนะครับพเพื่อนๆเดี๋ยวไปที่ไอดีสุดท้ายกันเลยครับไอดีทีจีนะ Here we go again พเพื่อนๆ เฮมิกกเคนนั่งหลู้โคตนนานเลยนะเนี่ยเพื่อการเปิดแล้วเกือบแบบนี้้นะไอดีฮาวไอทีจีขอให้มันปิดสวยๆในเถอะเพราะว่าถ้าหมดชุดนี้ก็คือยอมแล้วนะวันนี้นะครับป่ะ let's go energy เราต้องมี energy ก็มีความสุขไว้นะแต่ที่มากขาจะได้ร,รู้ว่าเขาควรที่จะมาอยู่ทีมของเราถ้าซึมๆเนี่ยเ,เขาไม่ต้องการจะมาหรอกนะ ไปห้าสองได้สามอ่ะ, 8, 5, 2, อะมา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 เฮือกสุดท้ายแล้วเพวื่อนผมเปิดมาหลายชั่วโมงมากแล้ววันนี้อืมอ่ะสุดท้ายเป็นเทรดอินนะครับเหมือนเดิมเก้าสิบสามเก้าสิบสองสีม่วงแม่งหมดเลยดีไหมเนี่ยอู้เก้าสิบสองอีกเก้าสามก็สองก็สองนะ เริ่มจาก85ดคูณสอีฟ e ิกกันก่อนเลยไม่มีนะครับเครือกสุดท้ายแล้วนะไม่มีแพ็คการันตีพวกนี้ด้วยนา MLS อะไรพวกเนี้ยสีม่วงอย่างนี้ผมกดข้ามเลยดีกว่าเอาม่วงนี้ข้ามเถอะโอเดสสครับนี่ก็จะมีพี่โด้พี่เมสอะไรอย่างเงี้นหรือเปล่าไงสามคูณสิบสี่แปดสิบคูณเจ็ดอย่างละสี่ 4, 4, 4, นะครับทิ้งท้ายนะอันนี้หนึ่งไม่มีเหมือนเดิมนะึบ ได้เลยขอบคุณมาดีอันที่3ามยังทองอยู่นะครับใครเอ่ยโอเบดรอปนะอบดรอปยังไงก็ต้องเห็นสีฟ้าจากแพ็กอันติเมททีเอสการันตีไง <c oughs> ยังมีสีฟ้าอันนั้นอยู่ชุดใหญ่จริงๆไม่มีอีกครับอันนี้หมายสาคุอสีอันที่4นะครับ เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมอ่ะถ้าเพื่อนๆเ,เป็นเหมือนกันอะ่ะช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมจะได้รู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนเดียวเพื่อนๆก็เป็นใช่ไหมครับวันหลังๆนี่ไม่ออกจริงไหมครับอืมแปดสี่คูณเจ็ดนะครับอันที่หนึ่งก็ยังไม่มีนะแต่ต้องให้เพื่อนๆดูจริงครับไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่รู้ผมเปิดถ้าผมตัดเอาแต่ช้อสีฟ้ามาคลิปนี้คงความยาวไม่ถึงห้านาทีหรอก <c oughs> ผมก็ต้องอให้ดูครับผมก็ไม่ซองใหญ่ซองเล็กผมก็ไม่ได้ไม่ได้เอาให้ดูแล้วเนาะก็เน้นเนื้อ,อๆมาให้ละ แต่แค่ว่าทำทุกอย่างถูกต้องหมดแต่มันไม่ออกเฉยๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะจะได้ทําคลิปเปิดแพ็คแบบนี้มาอีกนะครับถ้าชอบกันอย่าลืมบอกนะวันนี้ก็ทำแบบชิวๆไปเนาะนะครับไม่เป็นการเปิดจากในสโตร์อย่างเดียวเพราะว่าบางทีเกมเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นว่าต้องเติมในสโตร์อย่างเดียวถึงจะได้ตัวดีๆนะมันมีโอกาสออกหมดนะครับ,บเพื่อนๆคือบางทีผมเปิดไม่ออกเพื่อนๆอาจจะออกก็ได้บางทีผมก็ได้ตัวดีๆนส่วนใหญ่ก็ได้มาจากนี้เยอะนะคร อันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องทําอยู่แล้วไงเพื่อนๆน,นะครับก็หลุบๆกันไปเนาะเล่นกันไปนะของรางวัลไรว่าของรางวัลฟุตแชมป์อะไรกว่ากันไปนะครับเนทบีซีมีให้ทำเท่าไหร่ล้วก็ทําไปวันนี้ไม่มาวันหน้ามอาจจะมาก็ได้ถ้าเราทาต่อไปเรื่อยๆนะครับในการหานักเตะดีๆเข้าทีมเนาะนะมาไม่เป็นไร คแค่ผมสงสัยว่ามันเดือนมิถุนาแล้วไงถ้าเป็นช่วงต้นภาคแล้วมันทองอย่างี้ผมก็ไม่ได้เครียดนะแต่พอเดือนมิถุนามันควรจะต้องออกเยอะกว่านี้แล้วถ้าเอาตามความเป็นจริงนะเพื่อนๆมาแล้วครับเพื่อนๆและซองนี้มาแล้วครับเพื่อนๆและซองนี้จะเป็นซองสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะสำหรับอัลติเม e ทีมเหลือ s e ซ s o n การา a n t e อย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรปิดท้ายนะครับเพื่อนๆไปเลยกันเลย Let's go มา ผู้หญิงแม่งลุ้นยากเลยผู้หญิงเนี่ยอาตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพื่อนๆถึงแม้จะเป็นเนตเตอเซนนอลก็ไม่ดีใจหรอกนะนี่ไม่ตัวน,นี้ไม่โหดอ่ะมาริโอแน่นะครับเพื่นอนๆออะเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคอลเลกชันของเรา นะครับเ,เพื่อนๆนะมาดูแน่ก็ตัว2อ0หมนะครับมาสรุปกันเลยครับวันนี้ว่าเราได้ตัวอะไรกันไปบ้างนะครับเ,เพื่อนๆในแถวบนเนี่ยของเลติ้ง97เนี่ยไม่ได้สักตัวเลยนะส่วน96เนี่ยผมได้สกอตติมิเนอมา1ตัวมาเรนะียวแาสเตจิน2ตัวนะครับแล้วก็มารติโออีก1ตัวส่วน95เนี่ยได้มาทั้งหมด4ตัวนะก็จะมีอีบานสบรอนนัสเคนเลทิซีเอนัสเคน2ตัวนะแล้วก็94้หนึ่งตัวก็จะเป็นเฮลิเซอร์อาร์โนครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะตอนที่ผมเปิ ถ้าไม่นวันอ,อื่นๆที่เกลดการมันออกดีกว่านี้ผมว่าผมควรจะต้องได้มากกว่านี้อย่างน้อยก็ต้องเป็นแบบพวกตัว9ก้าหก็ควรจะเก็บได้เยอะกว่านี้แต่วันนี้มันไม่ออกจริงนะครับเพื่นอนๆยังไงก็ขอโทษกับทุกคนด้วยนะที่ไม่สามารถตัวดีๆมาให้ดูให้แต่ยังไงก็หวังว่าเพื่อนจะสนุกกันแล้วก็รู้ว่าผมพายยังอย่างเต็มที่นะยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามนะครับให้กับผมหน่อยนะเ,นเพื่อนๆจะดีใจมากๆเลยนะครับ <ๆ S 2> <ๆ S 1> หรือว่าเพื่อนๆคนไหนชอบมากกว่านี้อยากจะสนับสนุนผมในการทำช่องนี้ต่อไปก็็มมมาสมััครเเเเเปนนทบออไดด้ลยะพืื่80 นะหรือเพื่อนอจะเข้ามาโด o n a ใน stream ในซูเปอร,ร,ร์แชร์ซูเปอร์สติ๊กเกอร์หรือจะเป็นที่ทิปมีอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆยังไงขอขอบคุณลูกหน้าไวนานะที่นี้เลยครับเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้านะนเพื่อนๆในชุดเทศกาลเชฟชิปเตอร์เห็นว่าจะมีกับตาเด็กาบตีโอเดกาบมาด้วยนะแล้วก็จะมีพวกปรไอคอนเชฟชิปเตอร์กลับมาออนแพ็คและใครคิดถึงกาไอคอนเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบายบายสวัสดีคร ในเกม FC 25โหมดโหมด m a น e เมทีเนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องวิจิวฟีฟ่าเขาก็จะมีคอยแถมเพิ่มอีกด้วยนะถ้าเมืน่อคนไหนเข้ามาซื้อคอยกับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเป็นรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของไอของเพื่